เจ้าตอบคำถามนะครับพี่ก็ถามว่าทำอะไรนะครับ ก็ผมปลูกต้นมะขามบอนไซนะครับต้นมะขามบอนไซผ่ารากนะครับนี่ครับรากที่ผ่านะครับนี่ครับ นะครับผ่ารากก็รากจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับผ่าตรงกลางนะครับ แล้วก็จะแตกรากข้างๆเห็นไหมข้างๆสองราก ข้างซ้ายสองรากข้างขวาสองรากนะครับผ่ายังไงครับเดี๋ยวให้ดูต้นที่ผ่านะครับนี่ครับต้นที่ผ่าครับนี่ครับกำลังแตกรากใหม่นะครับนี่ครับกำลังแตกรากใหม่แล้วครับเอานี้ประมาณสี่สี่ห้าวันครับตอนนี้ผมผ่าไว้สี่ห้าวันกำลังกำลังแตกรากใหม่แล้วครับกำลังแตกรากใหม่แล้วครับ พอเราผ่ารากครับปีกว่าๆครับพอให้ปีกว่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมอ่าแล้วก็ยกรากไปเรื่อยครับ พอเราผ่าเสร็จแล้วอ่าสามเดือนหกเดือนครั้งยกรากขึ้นมาครับยกรากให้ลอยขึ้นมาแบบนี้ครับนี่ครับเหมือนต้นที่ตั้งอยู่ข้างล่างเลยครับผมเอานี้ก็เพิ่งผ่าเมื่อวานนะครับ นี่ครับเพิ่งผ่าเมื่อวาน นี่ครับยังไม่แตกรากครับ ยังไม่แตกราก ก็เป็นวิธีการผ่าสร้างรากใหม่ครับ เพื่อที่จะให้มีรากสวยๆหลายๆรากนะครับ นี่ครับเหมือนต้นนี้เลยนะตอนนี้ถ้าเราจะผ่าอีกเป็น หกรากแปดรากสิบรากก็ได้ครับ แต่มือต้องนิ่งหน่อยนะมือต้องนิ่งหน่อย ถ้ามือไม่นิ่งเนี่ยจะทำให้รากมันขาดแล้วก็ฉีกได้ครับผม ทางนี้ อ่าเอาต้นตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เอาต้นตัวอย่างมาให้ดูแล้วก็ได้โอกาสยกรากให้สูงขึ้นมาอีกครับนี่ครับใส่กระถางครับใส่กระถางแล้วก็ยกรากให้สูงขึ้นมาอีกครับผมอ่าสูงประมาณนี้ครับก็เอาดินเก่ากลบไปครับผมรองพื้นด้วย ใยมะพร้าวหรือมะพร้าวครับ เพื่อที่จะเร่งรากนะครับมะพร้าวหรือใยมะพร้าวเขาจะเร่งรากเดินรากเร็วได้ดีมากๆครับผม เปลือกมะพร้าวก็ไปเอามาจากงานพี่สาวครับงานแต่งของลูกพี่สาวครับเมื่อวันก่อนก็ใส่บรรทุกรถมาหนึ่งกระสอบนะครับลอยออกมานะครับเพื่อที่จะเอามาปลูกต้นไม้เวลาขนส่งก็เบานะครับไม่หนักถ้าเราใส่ดินทั้งขนาดนี้น้ำหนักมันเยอะนะครับค่าขนส่งมันก็แพงครับนี่ครับยกรากครับยกรากให้ลอยขึ้นมานะครับผม ก็ประมาณนี้ครับตอบคำถามพี่สาวคนนี้นะ ทำอะไร ก็วันว่างๆก็ประมาณนี้ครับผมวันว่างๆก็ประมาณนี้ผมก็ปลูกต้นไม้ก็เก๊กก็เก๊กนะครับปลูกไว้ปีสองปีนะครับแล้วก็เผื่อใครสนใจก็เขาก็เอาไปเลี้ยงดูนะครับ หลังจากผ่าสร้างรากเสร็จแล้วก็ปีกว่าๆก็ประมาณนี้ครับ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเลยครับผม